ตอนนี้เราอยู่กันในเกือบรีวิวนะครับสำหรับซีรีส์นี้ครับจะไม่ใช่การรีวิวนะครับแต่ว่าจะเป็นการพูดถึงสิ่งที่ผมชอบหรือผมไม่ชอบในเรื่องต่างๆครับยกตัวอย่างเช่นเกมภาพยนตร์หรือว่าสิ่งของต่างๆที่อาจจะมีโอกาสได้ไปใช้มาครับเพราะฉะนั้นครับในคลิปของซีรีส์นี้จะไม่มีการให้คะแนนครับว่าสรุปแล้วผมชอบมันมากเท่าไหร่ให้คะแนนเท่าไหร่เต็มสิบหรืออะไรแบบนั้นนะครับเพราะความชอบของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันจงจำเอาไว้ครับว่าสิ่งที่ผมชอบคนอื่นอาจจะไม่ชอบและสิ่งที่ผมไม่ชอบคนอื่นอาจจะชอบก็ได้ครับ และสำหรับคลิปแรกของซีรีส์นี้ครับเราจะมาพูดถึงเกมที่อยู่กับ Channel เรามาอย่างยาวนานในช่วงเวลานี้ครับนั่นก็คือ Overwatch นั่นเอง
We are Overwatch.
สำหรับผมนะครับ Overwatch นั้นเป็นเกมแนว Team Based Shooting นะครับซึ่งก็คือจะมีแบ่งตัวละครสองฝ่ายนะฝ่ายละหกคนและให้ฮีโร่ฝ่ายละหกคนนี้ครับแข่งกันทำภารกิจครับซึ่งนั่นหมายถึงการจะต้องต่อสู้กับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยถ้าใครคิดภาพไม่ออกครับก็จะเป็นแนวเดียวกันกับ Team Fortress สองนั่นแหละ และหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบมากๆในเกมนี้ครับก็คือการดีไซน์ตัวละครอย่างมีความหลากหลายทั้งภายในและภายนอกครับ เอาเรื่องของภายนอกก่อนภายนอกนั้นตัวละครแต่ละตัวมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในลักษณะภายนอกครับเช่นไลฮาร์ทเป็นผู้ชายตัวใหญ่ถือค้อนครับมองเห็นมาแต่ไกลนะครับในขณะที่ซอมบาครับเป็นผู้หญิงที่ถือปืนอูซี่เดินไปเดินมาครับแล้วก็ตัวสีม่วงๆตัวเล็กๆนะครับในขณะที่เทรเซอร์ครับที่ฟังดูแล้วอาจจะมีความคล้ายกันคือเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กครับแต่ว่าจะเป็นหัวฟูๆผมตั้งๆเหมือนเซตมานะครับแล้วก็ใส่ชุดสีเหลืองครับแล้วก็มีท่าวิ่งที่เป็นการถือปืนขึ้นมาสองข้างครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้มองเห็นจากไกลๆหรือว่ามองเห็นแค่เงาก็ยังรู้ครับว่านั่นคือตัวละครไหน ซึ่งก็แน่นอนครับว่าแม้แต่เสียงการเดินของตัวละครนั้นก็มีความต่างกันครับต่อให้หลับตาแล้วฟังเสียงครับเราก็ยังสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เทรเซอร์วิ่งอยู่ด้านขวาของเรานะซอมบาวิ่งอยู่ด้านซ้ายข้างหน้ามีไลฮาร์ดนะครับสามารถรู้ได้ทั้งหมดครับยกเว้นแค่เซนยาตะตัวเดียวครับซึ่งก็มีเอกลักษณ์ของมันเช่นกันก็คือเจ้าตัวนี้ไม่ได้เดินครับก็เลยไม่มีเสียงเดินเพราะว่าเท้าเขาไม่ติดพื้นนั่นเอง ส่วนเรื่องความแตกต่างภายในครับตัวละครของเกมนี้แต่ละตัวนั้นมีบทพูดที่แตกต่างกันซึ่งแสดงออกถึงนิสัยที่ต่างกันครับ โดยความแตกต่างนี้ครับได้ลงลึกไปถึงประวัตินิสัยของแต่ละตัวละครครับที่มีความต่างกันรวมถึงสัญชาติของตัวละครที่ต่างกันด้วยครับ เรื่องต่อมาครับที่ผมชอบสำหรับเกม Overwatch ครับก็คือความง่ายในการเล่นครับเกมนี้สามารถหัดเล่นได้ง่ายครับถึงแม้ว่าผู้เล่นคนนั้นๆเนี่ยจะไม่ได้มีความสามารถในการเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือว่าเกมแนว Shooting มาก่อนก็ตาม ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะความหลากหลายของตัวละครอีกเช่นกันนะครับทำให้ตัวละครบางตัวนั้นไม่จำเป็นต้องเล็งด้วยซ้ำไม่จำเป็นจะต้องยิงแม่นก็สามารถเล่นได้ครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผู้เล่นที่มีฝีมือนั้นจะไม่สามารถโดดเด่นในเกมเกมนี้ได้ครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเล่นง่ายแต่การที่เราจะเก่งโดดเด่นขึ้นมานั้นต้องใช้ฝีมือมากทีเดียวทำให้เกมเกมนี้นั้นเหมาะทั้งผู้เล่นที่จะมาเล่นแบบ casual แบบสบายๆนะครับและผู้เล่นแบบโปรเกมเมอร์ครับที่จะมาเล่นกันแบบจริงจังเอาให้เก่งแบบลงแข่งไปเลยก็ยังได้ครับ และก็อย่างที่หลายคนรู้กันครับว่าเกม Overwatch นั้นเป็นของค่าย Blizzard ครับแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกเล่นมากมาย แต่ว่าไม่มีเซิร์ฟเวอร์ไทยครับเซิร์ฟเวอร์ที่คนไทยส่วนใหญ่เลือกเล่นนั้นจะเป็น North America ซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกครับแต่เรากลับไม่รู้สึกถึงการ delay เลยครับเพราะเกมที่มีความเป็นเรียลไทม์ขนาดนี้ครับถ้าหากว่าเกิดการ delay ขึ้นแล้วก็ผู้เล่นนั้นอาจจะเสียอรรถรสในการเล่นไปเลยก็ได้ และอีกส่วนหนึ่งครับที่ผมเจอแล้วชอบมากๆครับก็คือเกมนี้ไม่ใช่ Pay to Win นะครับเราสามารถเติมตังค์ได้เพื่อทำการซื้อกล่องนะครับเอามาสุ่ม skin สุ่มเสียง voice line ต่างๆสุ่มสเปรย์ต่างๆหรือว่าภาพตอนที่เราชนะนะครับแต่ว่าในเกมนี้ครับกลับไม่มีไอเทมชิ้นไหนเลยที่สามารถบวกความสามารถให้กับผู้เล่นหรือว่าฮีโร่ตัวนั้นๆได้ครับนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าจะเติมเงินเข้าไปมากแต่ถ้าอยากจะเก่งอยากจะชนะก็ต้องใช้ฝีมือครับ แน่นอนว่าการที่เราไม่สามารถเติมเงินให้กลายเป็นเทพทรูแล้วเก่งกว่าชาวบ้านได้นั้นถือว่าเป็นเรื่องดีครับเป็นความเท่าเทียมของผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในเกมด้วยกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับตัวเกมไหนก็ตามครับที่มีราคามากถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือว่า หนึ่งพันหกร้อย บาทโดยประมาณนั้นถือว่าแพงเกินไปสำหรับผมทุกเกมนั่นแหละครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าการที่เกมมีราคาแพงนั้นก็มีข้อดีของมันครับก็คือพวกเกรียนหลายๆคนนั้นไม่สามารถที่จะซื้อเพื่อมาเล่นได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันครับก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเกรียนคนไหนเลยที่ไม่มีปัญญาจ่ายราคา หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย แล้วเข้ามาเกรียนในเกมนี้อีกเช่นกัน แต่ก็ยังดีครับอย่างน้อยในเกมนี้ก็ยังมีระบบที่เราสามารถบล็อกผู้เล่นอื่นได้ทำให้มีโอกาสเจอกันน้อยลงครับ ในส่วนของ gameplay ครับถ้าหากว่าใครก็ตามที่อาจจะเคยเล่นเกมแนวอื่นยกตัวอย่างเช่นเกม MOBA ครับที่แต่ละรอบนั้นใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหรืออาจจะพ้นครึ่งชั่วโมงแน่ๆเนี่ยนะครับพอมาเจอเกมนี้ครับจะพบว่าแต่ละรอบนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นและด้วยความสั้นของเกมแต่ละรอบนั้นทำให้ไม่ต้องใช้เวลาว่างมากนักก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับ และหากว่าใครก็ตามครับที่อยู่กับเกมนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นๆครับน่าจะจำได้ว่าเดิมทีนั้น Overwatch ก็เคยมีข้อเสียใหญ่ๆอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือมันมีด่านที่น้อยมันมีโหมดที่น้อยแล้วก็เล่นแล้วก็ซ้ำซากจำเจนะครับแต่เนื่องจากว่า Overwatch เนี่ยในตอนนี้นะครับมีอายุมากกว่าหนึ่งปีละเพิ่งจะครบรอบหนึ่งปีไปในวันที่ผมกำลังอัดเสียงอยู่นี้นะครับซึ่งก็ทำให้มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องครับมีด่านใหม่ๆมีโหมดใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากมายครับแล้วก็ยังคงมีฮีโร่ใหม่ๆออกมาให้เราเล่นได้หลากหลายมากขึ้นทำให้ข้อเสียนั้นหายไปเรียบร้อยแล้วครับ และอีกหนึ่งระบบครับที่ผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆแล้วก็มีแค่ไม่กี่เกมเท่านั้นนะครับซึ่ง Overwatch เป็นหนึ่งในนั้นนั่นคือระบบที่ผู้เล่นสามารถตั้ง option การควบคุมตัวละครแต่ละตัวนั้นให้ไม่เหมือนกันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นตัวละครที่อาจจะต้องการค่า mouse sensitive นะครับหรือว่าความสามารถในการหมุนเมาส์ได้เร็วเนี่ยเยอะๆนะครับอย่างไลฮาร์ที่ใช้ค้อนตวัดเนี่ยแล้วอยากจะตวัดให้ได้รอบตัวครับไลฮาร์ต้องตั้งเอาไว้เยอะในขณะที่ตัวละครพวก sniper ทั้งหลายครับอย่างอานาหรือว่า Widowmaker หรือว่าฮันโซที่เป็น ต้องใช้ความแม่นยำในการยิงนะครับต้องใช้ความละเอียดในการยิงมากเนี่ยมักจะต้องตั้งเมาส์เอาไว้ให้ช้าครับซึ่ง option พวกนี้จะช่วยให้ผู้เล่นนั้นสามารถเล่นตัวละครทุกตัวได้อย่างลื่นไหลได้อย่างตามที่แต่ละคนนั้นสะดวกได้ครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องของ Overwatch ครับถือว่าพวกเขาทำได้ดีทีเดียวครับมีการวางความสัมพันธ์ของตัวละครได้อย่างน่าสนใจในเรื่องพวกนี้ครับสามารถหาดูได้ทั้งใน comic ใน short animation ที่มีปล่อยออกมาเรื่อยๆครับชอบมากๆนะครับคำพูดระหว่างตัวละครด้วยกันเองคำพูดระหว่างตัวละครกับด่านและคำพูดลอยๆก็ยังมีอีกนะครับและแน่นอนครับว่ายังมีอีกหลายทางมากมายเช่นบทความหรือถ้าหากว่าใครจำกันได้ครับมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่ตัวละครซอมบราจะเปิดตัวนะครับมีการวางปริศนาเอาไว้มากมายครับที่ทำให้เหล่าโปรแกรมเมอร์เหล่าแฮกเกอร์ครับที่เป็นแฟนเกมนี้ต้องออกมาช่วยกันระดมหัวสมองครับว่าปริศนาพวกนี้กำลังจะบอกอะไรครับทำให้เป็นอีกหนึ่งเนื้อเรื่องที่มีความน่าสนใจมากที่สุดตั้งแต่ Overwatch นั้นเคยสร้างมาเลยทีเดียว แต่ถึงแม้ว่าทาง Blizzard จะสามารถวางเนื้อเรื่องหรือว่าถ่ายทอดได้น่าสนใจแค่ไหนก็ตามครับพวกเขาก็ได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นครับว่าในเกม Overwatch นั้นจะไม่มีโหมดเนื้อเรื่องหรือว่าโหมด Single Player ให้ดูเนื้อเรื่องกันอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นถือว่าน่าเสียดายทรัพยากรที่เขาสร้างมานะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามันมีโหมดเนื้อเรื่องซะหน่อยเนี่ยผมคิดว่าแฟนๆคงชอบมากเลยล่ะซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมก็ยังแอบหวังอยู่นะครับว่าทาง Blizzard หรือว่าทางทีมสร้าง Overwatch เนี่ยจะมีความเห็นที่เปลี่ยนไปหลังจากที่ในช่วงฮาโลวีนนะครับหรือว่าช่วงกิจกรรม Uprising เนี่ยมีการทดสอบนะครับกิจกรรมด้วยการเปิดโหมด พี วี อี ขึ้นมาก็คือให้เรานั้นยิงสู้กับบอทนะครับซึ่งผู้คนชอบกันมากทั้งสองกิจกรรมนะครับก็หวังว่าในอนาคตพวกเขาจะเปลี่ยนใจและใส่โหมดที่เป็นเนื้อเรื่องให้เราได้ยิงบอทหรือว่าจับกลุ่มกันกับเพื่อนแล้วก็ไปทำเนื้อเรื่องด้วยกันได้ครับ และก็อย่างสุดท้ายเลยครับที่ผมไม่ชอบก็คือหาห้องนานนะครับจริงอยู่ครับที่เกมออนไลน์หลายๆเกมครับที่ต้องทำการหาห้องเนี่ยก็มีปัญหาคล้ายๆกันครับก็คือมันใช้เวลาในการหาห้องค่อนข้างนานแต่การที่มันมีหลายเกมเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำให้ Overwatch นั้นดูดีขึ้นนะครับผมต้องใช้เวลาหาห้องประมาณรอบหนึ่งห้านาทีได้ถ้าเกิดว่ามาแบบครบทีมนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรามาครบทีมหกคนเลยเนี่ยจะหาห้องนานเป็นพิเศษถ้าไปคนเดียวก็จะหาห้องเร็วขึ้นนะครับ และผมก็หวังว่าในอนาคต Overwatch จะมีระบบหาห้องที่ดีกว่านี้ครับเพราะการที่เราเล่นหนึ่งเกมยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราต้องมานั่งรอห้องอีกห้านาทีแล้วถึงจะได้เล่นอีกสิบห้านาทีมันเป็นอะไรที่ทรมานใจมากครับ เอาละครับนี่คือภาพรวมของ Overwatch สำหรับผมนะครับที่ผมรู้สึกทั้งหมดนะครับเรามาดูกันว่าผมชอบและไม่ชอบอะไรบ้างผมชอบครับที่เกมนี้มีความหลากหลายของตัวละครครับทั้งภายในและภายนอกนะครับผมชอบครับที่เกมนี้เล่นง่ายแต่ว่าเก่งยากผมชอบครับที่ถึงแม้ว่าเกมเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมเซิร์ฟนอกแต่ว่าเกมนี้กลับไม่มีอาการ delay เลยหรือถ้ามีก็น้อยมากครับผมชอบที่เกมนี้ไม่ใช่ Pay to Win ครับเพราะ Pay to Win เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากการต้องเจอกับเทพทรูนะครับแต่ผมก็ไม่ชอบครับที่มันแพงเกินไปครับแน่นอนครับว่า Overwatch นั้นเป็นเกมที่ดีแล้วก็ค่อนข้างคุ้มราคาถ้าเทียบกับคุณภาพนะครับแต่ยังไงซะการซื้อเกมที่มีราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับตัวผมผมถือว่านั่นยังแพงอยู่ครับ และผมก็ไม่ชอบครับที่จะต้องจ่ายเงินถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วต้องมาเจอกับสังคมในเกมที่ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ยังคงมีผู้เล่น toxic หรือว่าผู้เล่นที่มารยาทไม่ดีอยู่พอสมควรเลย ผมชอบครับที่การเล่นในแต่ละรอบไม่ยาวนะ ผมสามารถที่จะใช้เวลาว่างสั้นๆของผม เล่นจบหนึ่งเกมแล้วไปทำธุระต่อแล้วกลับมาเล่นอีกเกมหนึ่งได้นะครับ ผมชอบครับที่เกมนี้มีการอัปเดตและการติดตามอย่างต่อเนื่อง มีโหมดใหม่ๆเข้ามา มีฮีโร่ตัวใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีสมดุลที่ดีทีเดียวนะครับผมชอบครับที่เกมเกมนี้สามารถตั้ง option แยกของแต่ละตัวละครได้ทำให้การเล่นเกมนั้นเป็นไปอย่างลื่นไหลครับ ไม่ต้องคอยมาตั้งใหม่ทุกครั้งที่เปลี่ยนตัวละคร ผมชอบครับที่เกมเกมนี้มีการวางความสัมพันธ์ของตัวละครได้อย่างน่าสนใจครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีตัวละครที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่าน้ำหนักของตัวละครตัวใหม่กับตัวเก่านั้น ก็ไม่ได้มีมากน้อยกว่ากันเลยครับ ถือว่าเป็นสมดุลที่ดีทีเดียว และก็อย่างที่บอกครับว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้มันดีมากๆนะครับทำให้ผมนั้นรู้สึกไม่ชอบครับที่เกมนี้ไม่มีโหมดเนื้อเรื่องในตอนนี้นะครับ และสุดท้ายครับส่วนของ gameplay ผมไม่ชอบเลยครับที่จะต้องหาห้องนานครับ การที่จะต้องรอการหาห้องยาวถึง ห้า นาทีเพื่อได้เล่นแค่ สิบห้า นาที นั่นเป็นอัตราส่วนที่ไม่ดีเลยครับ และก็อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปครับว่าทั้งหมดที่ผมพูดมานี้คือความรู้สึกของผมนะครับว่าผมชอบหรือไม่ชอบ Overwatch ในด้านไหนๆบ้าง ส่วนเพื่อนๆจะชอบหรือไม่ชอบเรื่องไหนจะเล่นเกมนี้หรือจะไม่เล่น หรือว่าจะให้เกมนี้กี่คะแนน อยู่ที่เพื่อนๆแล้วแต่จะพิจารณาเลยครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ครับ ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปนะครับสำหรับตัวเกม Overwatch ครับ สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บของ จี จี KeyStore ได้เลยเช่นกัน มีทั้งตัว Wallet และตัวเกมครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนก็ตามครับ ที่มีอะไรอยากจะสอบถามผม หรือถ้าใครอยากจะบอกอะไรผมเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ